ตี๋ใหญ่ ติงจุนฮุยขึ้นแท่นก่อน แต่เฉือนหวิว ส่วนจ้าวไซโคลน แทงไม่ออกโดนต้อนเข้ามุม สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ณ บาร์บิคันเซ็นเตอร์เมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ จัดทรัมป์เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ สิบ ต่อ แปด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จางอันตา แชมป์รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสน บาท รางวัลเบรกสูงสุด หมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รูปแบบเป็นรายการสะสมคะแนน ใช้รูปแบบการแข่งขันเช่นเดียวกับรายการชิงแชมป์โลก โดยให้ผู้เล่น สิบหก อันดับแรกเป็นตัวยืนในรอบ สามสิบสอง คน อันดับนอกจากนั้นเป็นตัวยืนในแต่ละรอบลดหลั่นตามลำดับ ผลแข่งประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม ติงจุนฮุย ชนะ สกอตต์โดนัลสัน หก ต่อ ห้า เฟรม ติงจุนฮุยขึ้นแท่นก่อน ห้า ต่อ สาม เฟรม แต่โดนสกอตต์โดนัลสันไล่ตามมาเสมอ ห้า ต่อ ห้า เฟรม จังหวะเกมตัดสิน ติงจุนฮุยได้โอกาสเข้าเบรกยาว หนึ่งร้อยเก้า แต้ม เบียดแซงเข้าป้ายไปอย่างเฉียดฉิว หลังเกมจบ ติงจุนฮุยให้สัมภาษณ์ว่า เขามีพรสวรรค์และเป็นผู้เล่นที่ดี ผมอยากให้เขาก้าวต่อไป เพราะสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นใน สาม เฟรมสุดท้ายนั้นยอดเยี่ยมมาก ผมรู้สึกดีกับเกมของตัวเอง ผมต้องพัฒนาจิตวิทยาในการเล่น ผมคิดถึงเรื่องนี้เยอะมากก่อนเกม ผมต้องคิดเรื่องง่ายๆ ต่อไปเพื่อให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ส่วนโดนัลด์สันกล่าวว่า การต่อสู้ครั้งนี้ยอดเยี่ยมมาก นั่นคือสิ่งที่สนุกเกอร์ชั้นนำเหล่านี้ทำเมื่อเกิดความกดดัน ซึ่งผมหมายถึงจริงจังมากๆ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาทำ มันเหลือเชื่อมาก ผมสมควรจะเป็นผู้แพ้ มันเสี่ยงมากๆ แต่คุณต้องเสี่ยงแบบสุดๆ เพื่อเอาชนะพวกเขาได้ มองย้อนกลับไปมันเป็นเกมที่ยาก แต่ผมภูมิใจในวิธีที่ผมต่อสู้ จางอันตาชนะเจ้าสินถง หก ต่อ สอง เฟรม จางอันตาแทง century break หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต้ม เป็น century break ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จางอันตากล่าวว่า ผมหวังว่าครั้งนี้ผมจะไปได้ไกลกว่านี้ในการแข่งขัน Triple Crown การถ่ายทอดสด ผู้ชม และทีมงานทั้งหมดอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไป ทุกอย่างดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น บรรยากาศในสถานที่เหล่านี้ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ชอนเมอร์ฟี่ ชนะ จอห์นฮิกกินส์ หก ต่อ ห้า เฟรม แบลลี่ฮอว์กินส์ ชนะ เอเลียสเลเซอร์ หก ต่อ ศูนย์ เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ตกรอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ณ ปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม คนที่ หนึ่ง เลียมพันเลน แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่เอาชนะเคลันปาเตล หกต่อหนึ่ง เฟรม รอบคัดเลือกหนึ่ง เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบประชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสอง ของผู้แทง maximum break คนที่ สอง ชางบิงยู แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่แพ้สตีเฟนแม็กควาย หกต่อห้า เฟรม รอบคัดเลือก สอง เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบประชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสาม ของผู้แทง maximum break ตั้งแต่รอบ สามสิบสอง แบ่งสายการแข่งขันออกเป็น สอง สาย สายบน รอบ แปด คน จัดทรัมป์พบกับติงจุนฮุย พังจุนสือพบกับนิวโรเบิร์ตสัน สายล่าง รอบ แปด คน มาร์คเซลบี้ พบกับแบลลี่ฮอว์กินส์ ชอนนาฟี่ พบกับจางอันตา โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ณ บาร์บิกันเซ็นเตอร์เมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ ในรอบ แปด คนใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองทุ่ม จัดทรัมป์พบกับติงจุนฮุย พังจุนสือพบกับนิวโรเบิร์ตสัน เวลาตีสอง มาร์คเซลบี้ พบกับแบลลี่ฮอว์กินส์ ชอนเมอร์ฟี่ พบกับจางอันตา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ